ครับเรื่องราวสำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการ ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้สกุล Dendrobium หรือว่าหวายนะครับ มีแฟนๆอยากจะให้มิสเตอร์ชลสาธิตการปลูกเลี้ยงให้ชมนะครับ ตามสไตล์มิสเตอร์ชลนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้สกุลหวายนะครับ ก็มี แฟนคลับช่องมิสเตอร์ชลครับ คุณนิดส่งเรื่องราวเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้สกุลหวายที่บ้านมาให้เชยชมนะครับ เขาบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์ไม้นิ้วซื้อจากอาจารย์ ปีนี้นิดขยายปลูกตะกร้า แล้วก็แยกปลูกให้ห่างกันนิดหน่อยนะคะ น้องก็ใหญ่มากเลยค่ะ บางก็ให้ดอกนะฮะแต่ว่าใบนี่ยังไม่ได้ทิ้งนะครับ สวยงามมากเลยครับอ้าวใครจะใช้วิธีการของคุณนิดไปปลูกเลี้ยงก็ได้นะครับ นี่เขาใช้กระเช้าไม้สักปลูกแบบห้อยหัวลงมา แม่สุดยอดวิธีการครับ
ครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงของฤดู เอื้องสายนะครับ ก็มีแฟนๆหลายๆท่านนะ สอบถามเข้ามาว่า เราจะปลูกเอื้องสายนะ จะต้องทำอย่างไรนะ ก็เอาเป็นว่าทำให้ดูเลยนะ เทคนิควิธีการต่างๆเหล่านี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการที่ มิสเตอร์ชลก็เอามาแบ่งปันนะฮะ ส่วน ใช้ได้ผลไม่ได้ผลอย่างไรเนี่ย ก็อย่าลืมนะนำประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้มาแชร์ เล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ เอาเป็นว่า มิสเตอร์ชลก็จะถ่ายทอด อในสิ่งที่ มัน ทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็ เป็นอะไรที่ ถือว่าเป็นการ มาแชร์กันก็แล้วกันครับ ไปชมกันครับ
ก็มีบางคนสอบถามมิสเตอร์ชลมานะครับว่าปลูกพวกไม้สกุลเอื้องสายนะเขาต้องใช้อะไรรองหรือเปล่าหรือปลูกกับตอได้เลย คือจะลองไม่ลองก็ได้ครับ ปัญหาก็คือว่า เอ่อเวลาที่เราปลูกนะเอ่อถ้าเราไม่ลองนะแต่เราก็ต้องควบคุมความชื้นให้ดีนะตอตอเนี่ยที่ใช้ได้ผลดีเป็นตอพวกตอไม้สักแต่ตออื่นๆก็ใช้ได้ผลครับ มิสเตอร์ชล ปลูกเอาไว้เนี่ยอันนี้ใช้สายเคเบิลไทรัดเลย ตอนนี้รากเขาเริ่มเดินแบบนี้แล้วนะเกาะตอแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องอำลาสายเคเบิลไทสำหรับแนวอนุรักษ์นะฮะไม่มีวัสดุอะไรที่เป็นวัสดุที่แปลกปลอมนะฮะออกไปแบบนี้เขาก็อยู่ได้แหละครับเห็นไหม เรียกว่าเกาะตอแล้ว อันนี้มิสเตอร์ชลใช้ มะพร้าวเปลือกมะพร้าวเล็กน้อยนะครับในการลอง ก็ไม่ได้ใช้มากมายอะไร จะทำให้รากเขาเนี่ยเกาะตอได้เร็วขึ้นที่มิสเตอร์ชลบอกว่าการปลูกกล้วยไม้สกุลหวายเนี่ยรากเขาต้องการอากาศออกซิเจนนะดังนั้นเนี่ยเเวลาที่เราปลูกนะฮะเราจะต้องเอาส่วนตัวของโคนนะแปะไปบน วัสดุปลูกที่เราจะใช้นะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ได้ผลนะครับอ่ะ ตอไม้ประเภทไหนใช้ได้บ้างเอามาดูครับอันนี้มิตรชนใช้ไม้ทั่วๆไปนะ ก็เรียกว่าเอามาผ่าซีกนะฮะแต่ว่าไม้ทั่วๆไปเนี่ยโอกาสที่เขาจะผุพังเนี่ยมีมากแต่ยิ่งผุพังเป็นรูพรุนมากขึ้นเท่าไหร่นะรากเขาก็จะยิ่งชอนชัยดีมากขึ้นเท่านั้นนะอันนี้ไม่ได้ บอกว่าจะต้องใช้ไม้สักอย่างเดียวนะครับแต่อันนี้เขาผุพังเร็วนะครับ งามจนแตกตะเกียงแล้วนะนี่แตกตะเกียงออกมาตะเกียงเหล่านี้แหละครับก็สามารถจะนำไปแยกปลูกได้อันนี้เป็นตอไม้สักนะฮะนี่ครับ เปลี่ยนวัสดุปลูกครับโดยวิธีการปลูกเปลี่ยนใส่ตอถอดออกมาเลยครับจากถ้วยนิ้วดึงออกมาเลยลากขาดไม่ต้องกลัวฮะ นี่ แค่นี้แหละครับนะนำมาเกาะตรงนี้ปั๊บนะ นี่ นี่นี่ เท่านี้แหละครับแล้วเราก็ใช้ สาย cable tie นะมิตรชนใช้สาย cable tie จนชินแล้วนะ แล้วก็นี่ฮะ ใส่สาย cable tie รัดไปเลย นี่ฮะดึงให้แน่น ก็มาดูอีกตัวอย่างครับอ่าเป็นกล้วยไม้นิ้วเหลืองจันทบูรณ์นะเนี่ย เราก็ปลูกมาเป็นกล้วยไม้นิ้วที่สมบูรณ์มากนะครับเหลืองจันทบูรณ์นี่ก็เป็นไม้ตัวที่ตลาดต้องการ เขาสอบถามมิตรชนมาว่าจะปลูกอย่างไรก็แกะมาอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะเรียกว่าเอามาใส่ตอชับเข้าไปแบบนี้นะหรือว่าปลูกง่ายมากฮะ กล้วยไม้นี่ใครว่าทำยากมิตรชนเถียงเลยนะง่ายนิดเดียวถ้าเราเข้าใจเขานะใช้สาย cable tie เช่นเคยสาย cable tie นี่ก็เวลาที่เอ่อ เวลาที่เขา เอ่อลากเกาะดีแล้วเนี่ยเราก็มา เอ่อเอาออกนะถือว่า เป็นอะไรที่ง่ายนิดเดียวนะฮะเนี่ยเสร็จแล้วครับ แล้วก็ตัดสาย cable tie ทิ้งออกไป เท่านี้แหละครับนะได้แล้วครับหนึ่งตอนะสวยงามนะเดี๋ยวลำเขาก็จะยาวขึ้น มีคนสอบถามว่าแล้วจำเป็นไหมต้องใช้ตอไม้ปัจจุบันเนี่ย การใช้ไม้นี่ก็เป็นการตัดไม้ทำลายป่าเนาะอ่ะตอพลาสติกแบบนี้ก็ใช้ได้ครับนี่ฮะ ก็ทำเหมือนเดิมฮะนี่ ก็ถอดออกมานะฮะแล้วก็เอาแปะเข้าไป ที่ตอตอหลอกลวงมิตรชนเรียกว่าตอหลอกลวงนะแล้วก็เขาก็งามได้ฮะเนี่ยอ่ะ เราก็มัดด้วยสาย cable tie เช่นเคยนะ เท่านี้แหละครับเขาก็อยู่ได้แหละนะฮะ ก็ ตัด cable tie ส่วนเกินออกเช่นเคยนะครับ ตัดเลยครับ เท่านี้แหละครับนะสวยๆเอาละครับทีนี้เรามาเพิ่มจำนวนต้นกันนะฮะ เวลาเราปลูกเลี้ยงไปสักพักหนึ่งนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาจะมีตะเกียงแบบนี้แหละครับนี่ ตะเกียงแบบนี้นะฮะนี่ เราก็สามารถจะใช้ตะเกียงตรงนี้แหละครับนำไปปลูกเลี้ยงต่อได้นะ ถอดออกมาเลยครับ เด็ดออกมาเลยการเด็ดนะฮะการเด็ดตะเกียงเนี่ยควรเด็ดงัดขึ้นไปอย่างนี้ถ้าเด็ดดึงลงมาอย่างนี้นะฮะ เนื้อของ ต้นแม่เขาเนี่ยจะมีความชำรุดเสียหายเวลาเด็ดก็เด็ดอย่างนี้ฮะเด็ดย้อนขึ้นไปอย่างนี้ฮะรากก็จะติดมาแบบนี้เลยเห็นไหมเป็นตะเกียงนะครับ เด็ดง่ายๆนะฮะนี่ ก็คืออันนี้อ่ะตะเกียงอีกต้นหนึ่งอ่ะ เราก็ จับจับตรงนี้นะจับ จับให้มั่นนะแล้วก็งัดขึ้นมาปุ๊บ จะสังเกตเห็นว่ารากเขาจะติดมากับ กับกับกับตะเกียงนะฮะก็ ดึงออกมาเลยครับไม่ต้องไปสนใจนะฮะนี่ เราได้แล้วนะครับสองตะเกียง หลังจากนั้นการปลูกครับไม่ใช่เรื่องยากเลยนะฮะ เราก็เอาตอมานะนี่ วางไว้ก่อนนะครับนี่ ใช้ วัสดุปลูกเล็กๆน้อยๆนะฮะลองพื้นก่อนนะอย่าอย่าใช้วิธีการ แบบนี้นะฮะถ้าสมมุติเราปลูกแบบนี้ ปุ๊บแล้วโดยทั่วไปเนี่ยคนจะทำด้วยวิธีนี้นะฮะนี่ก็คือมาแปะอย่างนี้โอกาสที่รากเขาจะเจริญเติบโตช้ามากนะฮะ วิธีการก็คือว่าที่ถูกต้องนะฮะก็คือว่า ทำอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ เอาไม้ วางไว้ข้างบนแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะฮะ เราก็นี่รัด แบบนี้นะครับเนี่ย รัดให้มินมินโคนเล็กๆน้อยๆอ่ะให้เขาอยู่ได้เท่านี้แหละครับนะ เท่านี้แหละครับนะ เราก็รอเวลาครับให้รากเขาเดินนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่เราปลูกไปสักระยะหนึ่งฮะมิตรจะให้ดูตัวอย่างเห็นไหมครับนี่เป็นตัวอย่างที่มิตรทำไว้ให้ดูนะเรียกว่าดูรากครับ รากเขาเดิน มาเนี่ยเกาะตอหมดแล้วนะฮะรากเขาเนี่ยต้องการอากาศนะฮะ การเจริญเติบโตจะรวดเร็วมากกว่าปกตินะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอ่อ เล็กๆน้อยๆนะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับแฟนๆที่รักการปลูกเลี้ยงไม้ตระกูลหวายหรือตระกูลเอื้องสายนะครับพวกเหลืองจันทบูรณ์อะไรพวกนี้ก็สามารถจะปลูกด้วยวิธีแบบนี้ได้นะครับ ก็นำมา เอ่อเล่าสู่กันฟังครับ แฟนๆท่านใดชอบอกชอบใจครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ